สุดยอดคลังข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรือรบไทยและเทคโนโลยีทางทะเล อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต เรือหลวงพหลพลพยุหเสนา สองพันยี่สิบห้า หรือ HTMS Phlaay Chon สองพันยี่สิบห้า เป็นเรือรบรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพเรือไทยในภารกิจด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศ โดยเรือลำนี้เป็นหนึ่งในแผนการปรับปรุงยุทโธปกรณ์ที่สำคัญของไทยในยุคใหม่ โดยการออกแบบได้ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ ระบบตรวจจับและควบคุมอาวุธที่ล้ำหน้า และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลายรูปแบบทั้งในน่านน้ำและทางฝั่ง เรือหลวงพหลพลพยุหเสนา สองพันยี่สิบห้า ได้รับการต่อขึ้นด้วยมาตรฐานทางการทหารระดับสากล โครงสร้างเรือผลิตจากวัสดุที่มีความแข็งแรงและทนต่อการกัดกร่อนจากน้ำทะเล โดยใช้เหล็กกล้าเกรดพิเศษที่สามารถรับแรงกระแทกจากคลื่นทะเลและอาวุธเบาได้ดี ตัวเรือออกแบบให้มีรูปทรงลดแรงต้านน้ำ ทำให้สามารถแล่นได้อย่างรวดเร็วและมั่นคงแม้ในสภาพทะเลที่รุนแรง ในส่วนของเครื่องยนต์เรือหลวงพหลพลพยุหเสนา สองพันยี่สิบห้า ใช้ระบบขับเคลื่อนผสมระหว่างดีเซลและแก๊สเทอร์ไบน์ที่สามารถให้กำลังขับเคลื่อนสูงสุดได้ถึง สามหมื่น แรงม้าทำให้เรือสามารถแล่นด้วยความเร็วสูงสุดกว่า สามสิบ นอต และยังสามารถแล่นด้วยความเร็วประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดภารกิจ ระบบเรดาร์ของเรือลำนี้ถือเป็นหนึ่งในความล้ำหน้าที่สุด โดยติดตั้งเรดาร์ตรวจการสามมิติรุ่นล่าสุดที่สามารถจับเป้าหมายได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร พร้อมระบบติดตามเป้าหมายแบบหลายเป้าหมายพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเรือผิวน้ำหรือขีปนาวุธระบบอาวุธของเรือประกอบด้วยปืนใหญ่หลักขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ที่ควบคุมด้วยเรดาร์ปืนกลอัตโนมัติหลายกระบอกรอบลำเรือ และระบบปล่อยจรวดนำวิถีต่อต้านเรือศัตรู อีกหนึ่งจุดเด่นของเรือคือระบบป้องกันตนเองแบบครบวงจร ตั้งแต่ระบบยิงจรวดสกัดกั้นระบบปล่อยเป้าลวงและคลื่นรบกวน ไปจนถึงระบบป้องกันใต้น้ำด้วยโซน่าตรวจจับเรือดำน้ำและอุปกรณ์ปล่อยระเบิดลึก เรือหลวงพหลพลพยุหเสนา สองพันยี่สิบห้า ยังรองรับภารกิจด้านมนุษยธรรมและการช่วยเหลือภัยพิบัติได้อย่างเต็มรูปแบบ โดยมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ ห้องพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ครบครัน และพื้นที่เก็บสัมภาระสำหรับแจกจ่ายความช่วยเหลือ ภายในเรือมีการจัดสรรพื้นที่สำหรับลูกเรือและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการไว้อย่างเหมาะสม มีห้องพักที่สะอาดสะดวกพร้อมระบบกรองอากาศระบบน้ำใช้และอาหารที่สามารถป้อนกำลังพลได้ต่อเนื่องหลายสัปดาห์ การควบคุมและนำทางเรืออาศัยศูนย์บัญชาการแบบดิจิทัลที่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายของกองทัพเรือทั้งหมด ทำให้สามารถรับข้อมูลข่าวสารและคำสั่งได้แบบเรียลไทม์ ตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้รวดเร็ว ในภาพรวมเรือหลวงพหลพลพยุหเสนา สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นเรือรบอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่แสดงถึงความทันสมัย ความแข็งแกร่งและความสามารถรอบด้านของกองทัพเรือไทยอย่างแท้จริง โดยไม่เพียงแต่จะสามารถป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังสามารถเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงในภูมิภาคได้เป็นอย่างดี สุดท้ายนี้หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ เรือรบและเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมครับ